สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวงานขุดฐานรากกันนะคะ อันนี้ก็ หน้างานที่ขุดเสร็จสรรพนะคะ ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ขุดตามแนวมาเรื่อยๆนะคะ อันนี้จะเป็นฐานรากกำแพงนะคะ อันนี้ก็ปรับดิน เสร็จสรรพนะคะ ก็จะให้ดูความเรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็นเสาฐานรากรั้ว แล้วก็ จะมี เสาสเตย์ติดด้วยนะคะ บางหลุมก็ใหญ่ บางหลุมก็เล็กนะคะ แล้วทีนี้เราก็จะย้าย ไปขุดอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็กำลังขุดอยู่ อันนี้ให้ดูความเรียบร้อยนะคะ ทางนี้ก็เสร็จสรรพ อีกด้านหนึ่งก็กำลังขุดนะคะ ก็ให้มาดูความเรียบร้อยของหน้างานค่ะ ก็กำลังขุดไปได้เยอะเลยทีเดียวนะคะ อันนี้ก็อีกส่วนหนึ่งของด้านที่ถ่ายให้ดูเมื่อกี้นะคะ ก็เกือบสุดแล้วนะคะ ด้านนี้จะแบบ มันดูแบบดินมันยังไม่แห้งเท่าไหร่ มีน้ำซึมด้วย ก็ผ่านมาได้ค่ะ โอเค เรียบร้อย ก็จะขุดต่อไปอีกด้านหนึ่งนะคะ ด้านนี้ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยระดับได้ แนวได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นด้านสุดท้ายแล้วนะคะ ก็ให้ดูความเรียบร้อยก่อนนะคะ ระดับได้ แล้วก็ความกว้างได้ ความลึกได้ค่ะ เสร็จสรรพ แล้วก็ เกือบสุดแล้วนะคะ ให้ดูอีกนิดนึง มันจะมีแบบ หลุมสเตย์ด้วยนะคะ มันก็จะหลุมใหญ่หลุมเล็ก อันนี้ก็เสร็จสรรพระดับได้แนวได้ อีกด้านหนึ่งนะคะ เราก็จะต้อง ปรับทางดินใหม่นะคะ แล้วก็ขุดหลุมใหม่นะคะ แนวได้แล้ว แต่หลุมยัง ต้องขุดเพิ่มนะคะ แล้วก็ปรับให้รถเดินมาได้ แล้วก็ปรับ ให้รถปูนเข้ามาได้นะคะ ก็รอชมผลงาน อันนี้ ด้านที่ยังไม่ได้ขุดเลยนะคะ เราก็ต้องปรับแต่งอีก ไป จนสุด แนวรั้วเลยนะคะ อันนี้ก็เสร็จสรรพปรับแต่งเรียบร้อยค่ะ ปรับแต่งถนนแล้วก็ ฐานราก แล้วก็ระดับ แล้วก็แนว ได้นะคะ อันนี้ก็เข้ามาได้นะคะ รถปูน เสร็จสรรพจบงานนะคะ สวัสดีค่ะ ท่านใดที่สนใจงานถมที่ เคลียร์ริ่งป่า ขุดสระ ทำถนน สร้างบ้าน สร้างโกดัง หรืออื่นๆ